นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา
อิมินา
สักกาเรนะ
สักกาเรนะ
สุรนาริยังปูเชมะ
สุรนาริยัง ปูเชมะ
อิมินา
อิมินาสักกาเรนะ
สักกาเรนะ สุรนาริยังปูเชมะ
สุรนาริยังปูเชมะ
อิมินาสักกาเรนะ
อิมินาสักกาเรนะ
สุรนาริยังปูเชมะ
สุรนาริยังปูเชมะ
อหังวันทา
อหังวันทา
มิสัพพทา
มิสัพพทา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวายเครื่องสักการบูชา
ขอน้อมถวาย เครื่องสักการบูชา
แด่ท่านท้าวสุรนารี
แด่ท่านท้าวสุรนารี
ขอท่านท้าวสุรนารี
ขอท่านท้าวสุรนารี
จงรับเครื่องสักการบูชา
จงรับเครื่องสักการบูชาของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า นายกำปั่น บ้านแท่น
นายกำปั่น บ้านแท่น นาง
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขจงบังเกิด
จงบังเกิด แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญสาธุ
พุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายเวนาสันติ
พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังล้อมอันตราย
พุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายเวนาสันติพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายเวนาสันติ
สันติ พุทธังโหม สังฆังล้อม
เอ ย ปัญญาผูกว่าปัญญามัดนา จะขอร้องเพลงโคราชเอยถวายย่าโม ย่าโมบ้านดงมะไฟก็ย่าใหญ่ย่าโตก็ขอให้พ้นมือนี่ดอกเนื้อพญามารลา มาหาแก่หาเท่าหาลาวหาไทยนางกะเว้าโชคชัยได้บายนามหาทันนา นามหาทันกราบเท้าวันทาเนื้อไม่มองหาทวนนา เลหาที่ ถ้าไม่เพื่อนแล้วก็หมู่ขัวหมูก็มันวันนี้เจ้านี่กำปั่นกับย่าโมนี่ก็มา ไม่ฟังเกร็ดฟังดาดแต่เพลงโคราชอย่าอยากฟังดาถึงว่าจีว่าดนสองคนกลางแดดย่าก็ฟัง ดี
เอ้ยเอ้ยว่ายาและนายาเอ้ยฟังดี ยาอยู่ไกลถึงดงมะไฟก็เบาก็ได้มาวันนี้ฟังดูก็รู้จักต้องฟังชักฟังดึงนะย้อนใจลูกสัตว์ถ้าไม่มาถ้ามาไทยอยู่ในดงเอ้ยมาไฟกระเบากระโทกยังมาถึงโทกมาถึงถูกเทียนมาวันทาฉันก็ไม่มาทายนะ และมา ทาว่าหูกชักมาเช่นไม่มาเย็นมาเช้า ไม่ว่าจะอยากได้อะไร กำปั่นก็เว้าให้ย่าขึ้นช้างนำมาช่วย ไม่ฟังแลฟังเด้ง ไม่ฟังแลฟังเด้ง มาว่าเพลง ให้ฟังด้วยลูกสองคนมาทนตากแดด อยากให้ย่าฟังได้
ท่ามกลางนี่ว่าดงดอกเฮอนี่มะไฟ ย่าก็มองมาไฟ มาฟันละ แต่วันนี้นางนี่ก็เว้านี่ว่าเจ้ากำปั่น รักกราบคารวะย่าเอาเพลงมาฟัง วันนี้จะบอกกะเจ้าแสงดาวนี่กระจาย ย่าโมดีใจไม่ตาดำงามกระจ่าง คันมองฟังจริงเนื้อไม่มองเอกะเจิดนา เลกาเจอยา ถ้าไม่หาบแล้วก็หามเขานับสาม ยังโกห้า วันนี้ลูกหลานกำปั่นมาหาแม่แก้มหอมย่าโมก็เห็นละ ไม่ฟังชกฟังหลักแต่ย่าอยากนะ จะฟังเล่นวิญญาณอยู่ไหนก็ให้ล่องลอยมาคอยฟัง เลย